สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะเป็น vlog ไปเรื่อยเรื่อยค่ะ ก็เหมือนกับแบบไปเรื่อยอะนะคะ แล้วก็ไปเรื่อยๆ ดูว่าจะมีอะไรบ้างสำหรับคลิปนี้เราไปสำรวจทุ่งลาเวนเดอร์กันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย สำหรับวันนี้นะคะก็ตรงกับวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม ก็เป็น VLOG ไปเรื่อยเรื่อย VLOG ไปเรื่อยๆนะคะสำหรับ วันนี้เราจะไปสำรวจ ทุ่งลาเวนเดอร์กันค่ะ ซึ่ง ทุ่งลาเวนเดอร์เนี่ยก็อยู่ บริเวณ ย่าน หลังบ้านของพี่ตี๋นะคะ ค่ะ กิจวัตรประจำวันของเรา ก็คือ ทุกช่วงเช้านะคะ เราก็จะหาเรื่องออกบ้านไปเดินเล่นกันค่ะ วันนี้ก็ได้จังหวะดีนะคะ ที่เราจะ ออกไป สำรวจ ทุ่งลาเวนเดอร์ เพราะว่า ใกล้เวลาแล้ว ที่ดอกลาเวนเดอร์จะมานะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ บรรยากาศสวยงามนะคะ อุ๊ยแต่ละหน้ามืด <laughs> ตรงนั้นมีอะไร อ๋อไม่มีอะไรค่ะ เราก็จะเดินไปแบบนี้นะคะ วันนี้สภาพอากาศเท่าที่เช็คดูนะคะ มีลมค่ะ ลมแรงนะคะ ไม่รู้ว่าเสียงเป็นยังไงบ้างชัดหรือเปล่านะคะ <laughs> ช่วงเช้าอุณหภูมิก็จะอยู่ที่ สิบแปด องศาเซลเซียสนะคะ โอ๊ยแต่ละ ก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ ที่ฝรั่งเศสมีหมดครบทุกฤดูนะคะ ร้อน บางทีก็ช่วงนี้ไม่มีฝนนะคะ หนาวบ้างนิดหน่อยค่ะ ลมเย็นลมโกรกแบบนี้นะคะ <laughs> ก็เดินออกจากบ้านมานะคะประมาณ ห้านาที ตอนนี้ทุ่งลาเวนเดอร์อยู่ข้างหน้าแล้วค่ะ สวยอะถึงแม้ว่าดอกลาเวนเดอร์จะยังไม่มานะคะแต่ ดอกลาเวนเดอร์ยังไม่มาแต่ มันก็สวยอะค่ะ โอ้สวยนะคะเดี๋ยวอดใจอดใจรอนิดนึงนะคะอ่า ชมค่ะ โอ้ สำหรับคลิปนี้นะคะตอนแรกก็กะว่าจะเป็น VLOG ออกไป สำรวจทุ่งลาเวนเดอร์เดินไปพูดไปนะคะแต่ว่าลมมันแรงนะคะ ก็อยากจะเล่าความรู้สึกบรรยายบรรยากาศให้ฟังนะคะสำหรับวันนี้ก็เป็นวันศุกร์ค่ะที่ยี่สิบหก วันนี้ก็เป็นวันศุกร์ที่ยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมนะคะปีสองพันยี่สิบสองค่ะ คือพี่ตี๋อยากจะออกไปสำรวจบริเวณรอบๆบ้านนะคะโดยเฉพาะบริเวณด้านหลังด้านหลังบ้านค่ะจะมีทุ่งลาเวนเดอร์เพราะว่าก่อนหน้านี้พี่ตี๋ก็ออกไปสำรวจนะคะไปเดินดูก็เจอทุ่งลาเวนเดอร์แล้วก็ช่วงเวลาที่ผ่านมาไม่กี่วันเนี่ยตอนที่เดินทางกลับมาจาก อิตาลีนะคะก็จะขับรถผ่านทุ่งลาเวนเดอร์เห็นทุ่งลาเวนเดอร์เยอะแยะ กำลัง ออกเป็นพุ่มสวยงามนะคะก็เลยคิดว่า เอ๊ะใกล้ๆบ้านเรามันก็จะมีทุ่งลาเวนเดอร์ด้วยออกไปดูกันดีกว่านะคะออกไปดูแล้ว ก็เป็นอย่างที่เห็นนี้นะคะ เป็นมาดาม <laughs> เป็นเมียฝรั่ง โดยเฉพาะคนฝรั่งเศสนะคะต้องเดินเก่งค่ะ เวลาเรา ออกไปเที่ยวก็จะเดินกันเป็นส่วนใหญ่นะคะ แรกๆก็ไม่ชิน เวลาเราเดิน แต่พอเดินไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะสังเกตว่า ช่วงระหว่างทางที่เราเดินน่ะ เราจะเจอสิ่งแปลกๆใหม่ๆ โดยที่เราไม่รู้ตัวค่ะ อย่างเมื่อก่อนนะคะ เดินไปก็จะเจอ อุ๊ย มุมนี้สวยจังอ่ะ ลืมเอากล้องมานะคะ ก็จะพลาด พลาดโอกาสในการเก็บภาพบรรยากาศรูปสวยๆกลับไป แต่พอกลับมาอีกทีจะมา เก็บภาพหรือจะมาบันทึกวิดีโอ ปรากฏว่ามุมที่เราเคยเห็นก่อนหน้าเนี่ยมันเปลี่ยนไปแล้วนะคะ ช่วงหลังก็พยายามที่จะพกเอากล้องไปด้วย อย่างในรอบนี้นะคะ VLOG ไปเรื่อยเรื่อยนี้นะคะ เดี๋ยวพี่ติก็คิดว่าคงจะเหมือนกับแบบ VLOG ไปพูดไปนะคะ แล้วก็เก็บภาพบรรยากาศไปด้วย เล่าเรื่องเมาท์มอยกันแล้วแต่นะคะว่าจะพูดเรื่องอะไรค่ะ อย่างคลิปนี้นะคะ ก็เป็น VLOG ที่ออกไปสำรวจทุ่งลาเวนเดอร์ คุณสามีเขาก็บอกว่าน่าจะสักประมาณอาทิตย์ สองอาทิตย์หลังจากนี้นะคะ ดอกลาเวนเดอร์ก็จะเริ่มมาแล้ว เป็นยังไงกันบ้าง ภาพสวย ภาพสวยดีไหมคะ <laughs> ก็คิดว่าสวยนะคะ <laughs> ค่ะ พี่ติว่าจะพูดอะไร เดี๋ยวนะคะ อ่ะ ไปดูภาพกันก่อนค่ะ คือพี่ติก็พูดไปเรื่อยนะครับ นึกอะไรออกก็พูดไปตามภาษาค่ะ ก็คือ อ่ะอย่างวันเนี้ย วันนี้ก็เป็น เป็นวันศุกร์ เป็นวันสุดสัปดาห์แล้วนะคะ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ย วิถีชีวิต ชีวิตประจำวันของพี่ตินะคะ ก็คือตื่นเช้ามาแล้วก็อาบน้ำแต่งตัวล้างหน้าแปรงฟัน กินข้าว อาหารเช้าเสร็จ พอกินอาหารเช้าเสร็จก็สายๆนะคะ ประมาณเก้าโมง ก็จะชวนกันออกไปเดินเล่นนะคะ ออกไปเดินเล่นชมเมือง ไปจุดนั้นบ้างจุดนี้บ้างอะวันนี้ไปทางนี้ วันนี้ลองไปทางทางนั้น ก็จะเป็นการสำรวจพื้นที่หมู่บ้านไปในตัวนะคะ ตั้งแต่พี่ตี๋อยู่ที่เมืองมงเปริมานะคะ เมืองเนี้ยมาตั้งแต่กุมภามีนาเมษา ก็เข้าปีที่เออเข้าเดือนที่สามประมาณนี้นะคะ ประมาณเดือนที่สามเดือนที่สี่เดินไปแทบจะทั่วหมู่บ้านแล้วนะคะ ก็จะรู้แล้วว่าจุดนี้มีอะไรที่น่าสนใจ ถ้าไปทางนี้จะเจออะไรนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ช่วงเช้าเราก็จะออกไปเดินเที่ยวกัน ส่วนใหญ่ก็จะไปเดินเข้าไปในตัวเมืองนะคะ ก็จะใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีเดิน พอเดินออกกำลังกายนะคะ เรียบร้อยก็จะเป็นเตรียมตัวทำอาหารกลางวันค่ะ ส่วนตอนบ่ายก็จะเป็นช่วงที่เรียนภาษาฝรั่งเศสกับคุณสามีนะคะ พอช่วงค่ำก็พักผ่อนตามอัธยาศัยค่ะ กินข้าวเสร็จก็ดูทีวี พักผ่อนหย่อนใจแบบนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นบางช่วงบางตอนนะคะในการใช้ชีวิตที่ประเทศฝรั่งเศสค่ะ เดี๋ยวจะมี VLOG ไปเรื่อยๆอีกเมื่อไหร่นะคะ โปรดติดตามตอนต่อไปค่ะ ถ้าชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ ถ้าใช่อย่าลืมกดแชร์ค่ะ ถ้าแคร์อย่าลืมกด subscribe ให้กับมาดามตี๋วีซ่าด้วยนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับชมเข้ามาดู แล้วก็เข้ามาให้กำลังใจมาดามตี๋วีซ่าค่ะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ แล้วเจอกันนะคะ บาย